นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัทธิทะ วิตตัง ปุริสัสสะเชทัง ธัมมังสุกินธัมโมสุกิโน สุขวะสุขมาวะโหสุขมาวหาติ สัจจังหเว สาธุตรัง ระสานัง ปัญญาชีวีชีวิ ตะมาหุเชทันตี บัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนาอันมีคาถาถึงเรื่องธรรมะทั้งสี่ข้อ คือ ศรัทธาธรรมะสัจจะปัญญาอันเป็นคำสอนขององค์สมเด็จบรมครูพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่จะฉลองในศรัทธาคือความเชื่อภาษาทะ คือความเลื่อมใสของญาติโยมสาธุชน ผู้ที่มาสดับรับฟังพระธรรมเทศนาและมาเป็นเจ้าภาพในการเทศนาไตรมาสวันนี้ ซึ่งมีคุณโยมพเยาบุญเลิศและครอบครัว คุณณัชยาตันตระกูลและครอบครัว พร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกา ประจำวัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมารามนี้ ร่วมเป็นเจ้าภาพในการ เป็นเจ้าภาพการเทศในการแสดงพระธรรมเทศนาในไตรมาสนี้ เพื่อที่จะได้นำคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปประพฤติปฏิบัติ ตามโดยในแห่งคาถาที่ได้ยกขึ้นไว้ณเบื้องต้นนั้นว่า สัทธิทะ วิตตังปุริสัสสะเชทังซึ่งมีความว่า ศรัทธาเป็น ทรัพย์อันประเสริฐของบุคคลในโลกนี้ ธัมโมสุขิโน สุขมาวหาติ ธรรม อันบุคคลประพฤติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ สัจจังหเว สาธุตรัง ระสานัง ซึ่งแปลว่าสัจจะ เป็นรสชาติที่เป็นรสที่ดีกว่ารสทั้งหลายทั้งปวง ปัญญาชีวีชีวิตะ มาหุเชฏฐัง นักปราชญ์ทั้งหลาย สรรเสริญปัญญา ว่า นักปราชญ์ทั้งหลายสรรเสริญชีวิตของบุคคล ผู้ที่เป็นอยู่ด้วยปัญญาว่าประเสริฐสุดดังนี้ ต่อไปนี้ไปจะได้พรรณนา ถึงความแห่งคาถาพุทธภาษิต ที่ยกไว้ในเบื้องต้นพอสังเขปดังต่อไปนี้ ข้อแรกคือข้อต้นนั้นที่ว่า สัทธิทะวิตังปุริสัสสะเชทัง ศรัทธาเป็นทรัพย์อันประเสริฐของบุคคลในโลกนี้ ที่มีอธิบายที่ว่า ศรัทธาคือความเชื่อในสิ่งอันประกอบไปด้วยเหตุและผล มีวิภาคโดยแยกออกเป็นประโยชน์ทั้งสี่ประการก็คือความเชื่อต่อเหตุผล คือความเชื่อว่าทำดี ทำดีทำชั่วเรียกว่ากรรมศรัทธาอย่างหนึ่ง ความเชื่อต่อผลอันที่เกิดแต่การเหตุและผลที่เกิดขึ้นเรียกว่า วิปากศรัทธาอย่างหนึ่ง ความเชื่อที่ว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลาย ล้วนมีกรรมเป็น ล้วนมีกรรมคือสิ่งที่ตนทำแล้วเป็นของของตน คือทำดีก็ย่อมได้รับผลดีทำชั่วก็ย่อมได้รับผลชั่ว ที่เรียกว่ากรรมสัตธรรมสกดายาดา ดังนี้เป็นต้น อย่างที่ว่าความเชื่อต่อปัญญาตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระตถาคตเจ้านั้น เรียกว่าตถาคตโพธิศรัทธาอีกอย่างหนึ่ง ศรัทธาอันเป็นเจตสิกธรรมกุศล ควรที่สาธุชนทั้งหลายควรจะปลูกฝังไว้ให้เกิดขึ้นในจิตในสันดานของตน เพื่อเป็นเครื่องนำตนให้ไปสู่ความดี ที่ประสงค์ เพราะความเชื่อย่อมเป็นสหายที่ดี ช่วยตักเตือนแต่ในสิ่งที่ชอบ เหมือนต้นทุนที่จะได้ไว้ก่อต่อกำไรในภาคหน้า เหมือนพืชพันธุ์ สำหรับที่จะเพาะปลูกเพาะหว่านไว้ให้เกิดผล และเหมือนกับภาชนะ ที่รวบรวมเอานำเอามาแล้วซึ่งกุศลสุจริต สมดังสุภาษิตที่ว่า ศรัทธาพันธติ ปาเถยยัง ศรัทธาย่อมรวบรวมมาไว้ซึ่งเสบียงคือกุศลทั้งดังนี้ <coughs> ด้วยเหตุนี้จึงตรัสว่าเป็นทรัพย์อันประเสริฐ ให้เกิดความปลื้มความปิติในใจในโลก และศรัทธานี้ยังเป็นคุณอันชักจูงให้ประพฤติธรรมที่สุจริตมิให้ประพฤติผิดจากคำนองคองธรรม อันที่ชอบอัน จะไม่ให้ประพฤติผิดจากอันทำนองคองธรรมที่เป็นที่ชอบอย่างยิ่งอีกแล้วด้วยประการนี้ ข้อที่สองคำว่า ธัมโมสุกินโนสุขมาวหาติ ธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ดังนี้ศัพท์ที่ว่าธรรมนี้มีเนื้อความอันจะพึงพรรณนาได้หลายสถาน แต่เมื่อสรุปลงแล้ว ก็คงได้แก่ ความประพฤติดีประพฤติชอบ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ประพฤติตนเป็นประพฤติเป็นยุติธรรมต่อหน้าที่ก็ดีต่อบุคคลก็ดี ต่อการงานก็ดี หรือกล่าวโดยสาธารณโวหาร คุณความดีที่คุ้มครองรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติไว้มิให้ตกไปในที่ชั่วนั้น โดยลักษณะก็จะมี โดยลักษณะแล้วก็คือ ละทุจริตประกอบสุจริต ชื่อว่าธรรมในที่นี้อันบุคคลผู้ที่มีความประพฤติเรียบร้อยดีงามด้วย กาย วาจาใจ คือทำใจให้มีความ เห็นถูกต้องตรงตามสัตถุศาสตร์ ตั้งอยู่ในสันโดษยินดีเฉพาะของของตน ความมีตามมีตามได้ ไม่โลภมากอยากได้ของของผู้อื่น มีใจสัมปยุตด้วยเมตตากรุณา ไม่พยาบาทปองร้ายต่อใครๆแม้จะทำอะไรด้วยกายก็ยังมีเมตตากรุณาเป็นปุเรจาริก เช่น ช่วย ชีวิตสัตว์ไม่ฆ่าไม่เบียดเบียน สัตว์อื่นให้ตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อน ขวนขวายในทาน ไม่ลักทรัพย์พัสดุใดๆมีใจยินดีอยู่แต่ในคู่ครองของตน ไม่ล่วงละเมิดประเวณีสามีหรือภรรยาของผู้อื่นผู้ใด เป็นคนพูดแต่คำที่จริง คำที่อ่อนหวานไพเราะจับใจ คำที่สมานสามัคคี คำที่มีประโยชน์ควรแก่กาลสมัยเป็นผู้ที่มีหิริโอตตัปปะประดับประจำใจ มีความละอายแก่ใจไม่กล้าทำจิตที่เห็นว่าเป็นผิดไม่ควรที่จะ ไม่สมควรเป็นผู้ซื่อตรง ต่อหน้าที่และฐานะของตนชื่อว่าธรรมจารีบุคคล เมื่อตกอยู่ในฐานะใดๆและประกอบกรณียะอันเป็นหน้าที่ชนิดใด แล้วประพฤติปฏิบัติผ่อนปลนให้เป็นไปโดยชอบ ให้สมแก่ฐานะและกรณีนั้นๆเมื่อประพฤติปฏิบัติเช่นนี้ประโยชน์สุขอิทธาพิบูลผลอันใด ซึ่งเป็นไปในสิ่งที่ต้องปรารถนาแล้วอิทธพิบูลผลอันนั้นย่อมเกิดมีแก่ผู้ที่ประพฤติธรรม เพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกย่อมมีเหตุและมีผลกำกับคู่กันเสมอมา เมื่อประกอบเหตุดีผลก็ต้องดี เมื่อประกอบเหตุชั่วผลก็ต้องชั่ว อนุรูปตามมูลเหตุที่ทำลงเปรียบเสมือนการที่หว่านพืชเช่นใดนั้น ก็เมื่อหว่านพืชลงไปแล้ว เป็นเช่นใด ก็ย่อมที่จะผลิตผลเหมือนกับพืชเม็ดผลพืชที่หว่านลงไปฉันนั้น ดังนี้พระพุทธเจ้า ท่านจึงตรัส ปรากฏคำว่ายะทิชังยะติสัง ยะติสังวัปปเตปิชังตาทิสัง ลัปเตพรัง หว่านพืชเช่นใดลงไป คงได้ผลเช่นพืช คงได้ผลเช่นพันธุ์พืชเดิมนั้น กัลยาณการีกัลยาณัง ปาปการีจะปาปกัง ผู้ที่มีคุณธรรมดีงามย่อมได้รับผลดีงาม ผู้ที่ทำกรรมที่เลวทรามก็ย่อมได้รับผลที่เลวทรามดังนี้ ผู้ที่ประพฤติธรรมโดยถูกต้อง ย่อมประกอบหรือว่าย่อมประสบแต่อิทธผลอิทธาภิบูลผล ถึงยังไม่เป็นโอกาส ก็ยังอาจได้ความชื่นบานในความชื่นบานแจ่มใส เมื่อเป็นโอกาสสบ กับเหตุและผลที่ได้กระทำแล้วก็บรรลุประโยชน์สุขอื่นๆ อีกด้วย ด้วยเหตุนี้สมเด็จพระพุทธชินสีห์จึงตรัสว่าธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ดังนี้ เพราะหัวข้อธรรมข้อที่3ที่ว่าสัจจังหเวสาธุตรังสาสนัง ความสัตย์เป็นรสดี เป็นรสดีกว่ารสทั้งหลาย มีอธิบายว่าความประพฤติอะไรด้วยคำ ด้วยน้ำใจอันจริงที่เรียกว่าความสัตย์โดยอรรถก็ดีโดยอรรถก็คือความประพฤติที่เที่ยงธรรมในหน้าที่ ความซื่อตรงต่อมิตร ความสวามิภักดิ์ในเจ้านายของตนความกตัญญู ในท่านผู้ที่มีอุปการะคุณ จัดเข้าในความสัตย์ ความซื่อตรงต่อกันเป็นคุณสำคัญในการคบหาของประชาชน ต่างคนต่างก็ประพฤติตามหน้าที่ของตน เป็นเหตุอำนวยผลคือความสมัครสมานสามัคคีพร้อมเพรียงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ด้วยการประกอบกิจนั้นๆให้สำเร็จประโยชน์แก่ตนและคนอื่น ปลูกความชื่นบาน เป็นที่จับใจของกันและกัน นับว่าเป็นรสสำคัญที่จะส่ง ที่ยิ่งกว่ารสชาติรสทั้งหลายทั้งปวง รสอาหารที่ว่าดีสักปานใดก็เป็นที่พอใจของเฉพาะบุคคลโดยเฉพาะ ไม่เป็นสาธารณะทั่วไป แม้ว่าผู้ประกอบก็ยัง แม้ว่าผู้ที่ชอบในรสของอาหารนั้นก็ยังกลับรู้สึกเบื่อหน่ายได้ในที่สุด ส่วนรสของที่มีความซื่อ รสของความซื่อรสความ ส่วนรสคือความสัตย์นั้นย่อมเป็นที่ชอบใจของคนทุกชาติทุกชนชั้น ทั้งไม่มีเวลาที่จะจืดจางไป เมื่อนึกถึงในขณะใดก็จะจับใจไม่รู้วาย แม้ ถึงผู้นั้นจะแตกดับไปแล้วตามธรรมดาของสังขารก็ตาม คุณคือความสัตย์ก็ยังเชิดชูเป็นเกียรติอยู่ในไม่สูญหายไป ยังเป็นที่ติดปากติดจับที่ติดปากจับใจของบุคคลผู้อยู่ในภายหลัง พุทธาธิบัณฑิต เห็นอำนาจประโยชน์อันยิ่งใหญ่เช่นนี้จึงตรัสสอนให้มีความสัตย์ต่อกัน ตั้งต้นแต่ให้พูดคำจริง ให้รักษาปริญญาก็คือสัญญาอันชอบธรรม ที่ให้ไว้ต่อกัน ให้ประพฤติเป็นธรรมต่อบุคคลและกิจการนั้นๆ และทรงสรรเสริญ ความสัตย์นั้น โดยวจนะประพันธ์พุทธภาษิตที่ว่า สัจจังเวอมตะวาจา สัจจังเวอมตาวาจา คือความสัตย์เป็นวาจาที่ไม่ตาย สัจเจนะกิติง ปัปโปติ คน ได้ชื่อเสียง คือเป็นที่นับถือของมหาชนเพราะความสัตย์ ความสัตย์เป็นกรุณาที่เป็นความสัตย์เป็นคุณาลังการ ให้เกิดความชื่นบานและ ล่วงเสียซึ่งรสทั้งหลายทั้งปวงจะพึงได้รับด้วยชิวหาวิญญาณ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ความสัตย์ ได้ชื่อว่าเป็นรสอันดี ให้สำเร็จ กว่ารสทั้งหลายทั้งปวงและความสัตย์นี้ ย่อมชักนำให้บุคคล ใช้ความตริตรองครองชีวิตให้อยู่ในจิตที่ชอบ ให้หลีกจากโทษที่เป็นอสัตธรรม เป็นทางให้เกิดปัญญาอีกด้วย ข้อที่สี่ที่ว่า ปัญญาชีวีชีวิตะ มาหุเฉฏถัง คือปราชญ์ทั้งหลาย สรรเสริญชีวิตของบุคคลผู้ที่เป็นอยู่ด้วยปัญญาว่าประเสริฐนัก ดังนี้นั้นมีคำอธิบายที่ว่า ปรีชาญาณรู้จักหลีกเลี่ยงเหตุแห่งความเสื่อม และประกอบเหตุแห่งความเจริญชื่อว่าปัญญา อันวิสัยบุคคลผู้มีปัญญาย่อมสอดส่องพิจารณาวิเคราะห์มากขึ้น เมื่อได้ประจวบ ผลแห่งอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว ผลอันนั้น จากดีหรือชั่วก็ตาม มีปกติสาวหาเหตุในหนหลังว่าเพราะอะไรเป็นเหตุ จึงบันดาลให้เกิดผลดังเช่นนี้ จนจับมูลเหตุได้แน่ชัดว่าเกิดจากเหตุอย่างนั้นอย่างนั้นแล้ว ถ้าเป็นฝ่ายข้างดี ก็จงบำรุงรักษาไว้ให้ทวีมากขึ้น คือว่าถ้าเป็นส่วนแห่งข้างเสียข้างร้าย ก็จงงดเว้นไม่ทำให้ทำอีกต่อไปปัญญาคำนึงเห็นเหตุเช่นนี้แล้วชื่อว่าญาณในส่วนอดีตล่วงแล้วมา ดุจแพทย์ผู้ฉลาดตรวจพบ สมุฏฐานของโรคแล้วรีบบำบัดรักษาโรคนั้นเสีย ฉะนั้น ปรีชาญาณ ที่ยังเห็นผลคาด ไปในข้างหน้าว่าผลนี้จักบันดาลให้เกิดเหตุนั้นให้เกิดเหตุขึ้น เพราะเหตุในปัจจุบัน หรือเพราะเหตุในอนาคตด้วยกัน ว่า คงจะมีผลอันเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนั้น หรือคงจะเป็นอย่างนี้เป็นแน่ ดุจบุคคลผู้ที่ปลูกต้นไม้ด้วยหวังผลข้างหน้า แล้วปรนเปรอ บำบัดบำรุงรักษาต้นไม้ให้เจริญงอกงาม ด้วยน้ำใจว่า จักผลิตผลดอกออกมาเป็นผลต่างๆนั้น ตามที่ตนคาดเห็นฉะนั้น ปัญญาคำนึงเห็นผลอย่างนี้แล้วชื่อว่าญาณในส่วนตถาในส่วนอนาคต ซึ่ง ตนล่วงรู้ว่าอาจจะเป็นได้ปรีชาที่ยังรู้รอบคอบชัดเจนว่า ควรทำอย่างนี้ในเมื่อเหตุเกิด ปรากฏขึ้น การแก้ไขเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ ในเมื่อผลเกิดมีแล้ว ให้สมกับเหตุและผลซึ่งเกิดขึ้น ในบันได ในทันใด ดุจบุคคลประจวบกันกับ สมัยอันตรายซึ่งเกิดขึ้นเฉพาะหน้าแล้วรู้จักแก้ไขปัญหานั้น หรือหลบหลีกภัยอันตรายให้รอดพ้นไปได้โดยสวัสดิภาพ ฉะนั้นปัญญาที่จักบำบัดเหตุการณ์ในปัจจุบันทันด่วนเช่นนี้ ชื่อว่าญาณ ในส่วนรู้ปัจจุบัน บุคคล ผู้ประกอบด้วยปัญญาอันเป็นไปตามญาณทั้งสาม นี้ก็ดีเรียบร้อยแล้ว ย่อมนำผู้นั้นให้ประพฤติปฏิบัติประกอบจิตไม่อากูล มีปัญญาเป็นเครื่องส่อง ค้นสุขุม อัฏฐะที่ลี้ลับให้ประจักษ์ แจ้งแก่ใจ ไม่มีแสงสว่างอื่นใดเสมอเหมือน เป็น เครื่องนำทางให้ประพฤติปฏิบัติดี มีที่เรียกกันว่า ธรรมสุจริต นำชีวิตให้หลุดพ้นจากอันตราย ก้าวขึ้นสู่ความสุขสบาย ความคุ้น ตามคุณสมบัติที่ละเอียด และหยาบ เป็นคุณประโยชน์ในทางโลก ทางคดีโลกคดีธรรม อำนวยผลก็คือความสะดวกในความเป็นอยู่ทั้งตนและผู้อื่น จึงเป็นข้อต้องการของหมู่มนุษย์ทั่วไปทุกชั้น ถึงกับตั้งสถานศึกษาเพราะปลูกปัญญาแก่กุลบุตรในที่นั้นๆ เพื่อกำจัดความขัดข้องที่มีอยู่และป้องกันความ ขัดข้องที่ จะมีมา ทำให้เกิดผลแก่ผู้อบรม คือเป็นผู้ที่เจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญในโลกนี้ ในทางพุทธศาสนารับรองว่าเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างละเอียด ซึ่ง แนบสนิทอยู่ใน ภายใน ที่เรียกว่าเป็นอนุสัย เป็นคุณสมุทัย นำให้เป็นผู้บริสุทธิ์ สมด้วยพุทธสุภาษิตที่ว่าปัญญายะ ปริสุทธติ ปริสุทธติ บุคคลย่อมบริสุทธิ์ด้วยปัญญาดังนี้ สงเคราะห์ลงในปัญญาบารมีที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอาศัยประพฤติปฏิบัติกันมาสืบมาถึงปัจจุบัน นำพระองค์ให้ลุล่วงความขัดข้องและ กองทุกข์ทั้งหลายโดยลำดับ จนได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นที่สุด เป็นพุทธบุคคลผู้ประเสริฐเกิดขึ้นในโลกนี้ ผู้มีความเป็น อยู่ด้วยปัญญา จึงชื่อว่าเป็นผู้ที่ประเสริฐสุด ดังวิสัชนามานี้ ในพระคาถา ได้คุณสมบัติ4ประการคือศรัทธา1ธรรมะ1ความสัตย์1ปัญญา1ต่างเป็นปัจจัยอุดหนุนต่อกันและกันในลำดับ คือศรัทธาชักนำให้ คน รับธรรม ไว้เป็นข้อประพฤติปฏิบัติ ยึดให้คงอยู่ในความสัตย์และความสัตย์นั้นเป็นปัจจัย ให้ได้ซึ่งปัญญาส่วนปัญญานั้นก็ชักพาให้บุคคลเข้าใจตามที่เป็นจริงอย่างไร แล้วเกิดศรัทธา เชื่อถือในความบริสุทธิ์ ประมวลกันเข้ามาเป็นธรรมสมาคม ให้สำเร็จผล มีความปลื้มใจเป็นต้น ซึ่งมีในดังวิสัชนามาด้วยประการฉนี้ เทศนาอวสาเน ในที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนานี้ อาตมาภาพก็ขอ อำนวยอวยพรให้พุทธบริษัททั้งสี่ และเจ้าภาพที่มาเป็นเจ้าภาพในการเทศในวันนี้และก็อุบาสกอุบาสิกาวัดราชประดิษฐ์ที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพในการแสดงพระธรรมเทศนาวันนี้ จง ประสบด้วยจตุรพิธพรชัย คือ อายุขอให้มีอายุยืนยาวตราบเท่าสิ้น ศตวรรษกาลวรรณะก็คือขอให้ มีชีวิตและวรรณะสะอาด ครบถ้วนทุกประการ เป็นที่ตั้ง หรือเป็นที่ต้องเนื้อเจริญใจแห่งชนทั้งหลายทั้งปวงในทัศนาสุขะก็ขอให้ประสบ ซึ่งความ สุขกายสบายจิต พละก็ขอให้มีกำลังกายและกำลังจิตอันเข้มแข็ง อาจสามารถเพื่อที่จะ ต่อต้าน กับทัพ สัมภาระ ทุกสิ่งทุกประการ จงประหารเสียซึ่งความขัดข้องทั้งให้หมดไป สิ่งใดเป็นไปเพื่อโทษแล้วก็จง งดจงละไปซึ่งพึ่งสิ่งนั้นเสียสิ่งใดเป็นไปเพื่อความดีและประโยชน์สุขแล้ว ขอจงบังเกิด ให้มีให้ถึงอนันต์ ถึงเนืองอนันต์สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุโว ด้วยเดชอานุภาพ ที่ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มีคุณพเยา บุญเลิศและครอบครัว คุณณัชยาตันตระกูลและครอบครัวพร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกาวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามแห่งนี้ <coughs> และอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายมายึดมั่นในพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกของตนของตน สามารถจะกำจัดภัยได้จริง ขอให้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้กล่าวนามมาแล้วนั้น จงถึงซึ่งความ สุขสิริวัฒน์สิริ สวัสดิ์พิพัฒนมงคล ชนมสุข ทุกประการ วิสัชนาพระธรรมเทศนาก็สมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ยะ ถาวะริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคะรังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคะรังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคะรังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต